ตำขนุน ขนุนเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ เป็นไม้ที่คนไทยถือว่าเป็นไม้มงคล นิยมปลูกไว้ที่บ้านจะเป็นการเกื้อหนุน ขนุนเป็นต้นไม้ที่มีผลใหญ่ที่สุดในบรรดาต้นไม้ทั้งหลายที่มีอยู่บนโลก เนื้อขนุนนำมารับประทานเป็นผลไม้ รสชาติหอมหวาน เม็ดนำมาต้มกินได้ขนุนอ่อนนำมาปรุงอาหาร ใช้เป็นผักใส่ในแกง หรือยำ หรือตำ วันนี้จะขอแนะนำเมนูอาหารพื้นบ้าน คือตำขนุน หรือบ่าหนุน เป็นอาหารที่เอาเนื้อขนุนมาทำด้วยการตำกับพริกแกง แล้วนำไปผัดอีกที รับประทานเหมือนน้ำพริกทั่วๆไป วิธีทำตำขนุน ก่อนอื่นต้องหาขนุนลูกเล็กๆ เป็นขนุนอ่อนมาล้างทำความสะอาดตัดเป็นแว่น เอาไปต้มให้ขนุนเปื่อยนุ่ม แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อไปมาเตรียมทำเครื่องพริกแกงที่มีส่วนประกอบไม่มาก มีเพียงพริกแห้งดอกใหญ่ หอม กระเทียม และก็ข่า นำมาโขลกรวมกันให้ละเอียด ก็จะได้เครื่องพริกแกงสำหรับตำขนุนแล้ว จากนั้นมาเตรียมเครื่องปรุงกัน นอกจากขนุนที่ต้มแล้ว ก็จะมีหมูสามชั้น มะเขือเทศสีดาน้ำมันพืช กระเทียมสับ เครื่องพริกแกงที่เตรียมไว้แล้ว และก็ใบมะกรูดทอดกรอบที่เอาไว้โรยหน้า คราวนี้มาทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มจากเอาขนุนที่ต้มแล้วมาตำในครกให้ละเอียด เนื้อขนุนแตกออกแล้วตักขึ้นพักไว้ จากนั้นนำกระทะขึ้นตั้งไฟ พอร้อนใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวจนเหลืองหอมก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดจนหมูสุก นำเครื่องพริกแกงลงมาผัดกับหมูสามชั้น คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่มะเขือเทศลงไป ผัดจนมะเขือเทศสุก จากนั้นนำขนุนที่โขลกเตรียมไว้ลงไปผัดให้เข้ากัน เมื่อสังเกตดูว่าขนุนเข้ากับพริกแกงได้ดีแล้ว ก็ตักใส่จาน เอาใบมะกรูดทอดมาโรย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ตำขนุนสูตรภาคเหนือแล้ว รับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ และแคบหมูสักหน่อย ได้ผักสดอีกสักจาน อาหารมื้อนี้ก็แสนจะอร่อยแล้วค่ะ
ตำขนุนนะคะตำขนุนไม่ต้องตกใจว่าจะใช้ขนุนสุกมาทำนะคะตำขนุนทางเมนูอาหารภาคเหนือเนี่ยเราจะใช้ขนุนอ่อน ซึ่งจะเป็นหัวเล็กๆนะคะ พอผ่าออกมาก็จะเห็นเป็นสีเนื้อเนื้อแดงๆและเลือนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะสีที่ออกมาตรงนี้มีความโดดเด่นและก็สำคัญในการให้ประโยชน์ต่อร่างกายในการรับประทานก็คือ สีที่ออกมาเป็นสีของเบต้าแคโรทีนเบต้าแคโรทีนที่ได้จากขนุนอ่อนเนี่ยนะคะก็จะช่วยในการป้องกันอนุมูลอิสระ ป้องกันรักษา ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเจริญเติบโตได้ลดลง แล้วก็ไปดักจับสารพิษที่อยู่มีอยู่ในร่างกายโดยเฉพาะในลำไส้นะคะ ขนุนอ่อนเนี่ยให้กากใยอาหารเยอะมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือใบมะกรูดทอดกรอบที่ไว้ใช้โรยหน้าของตำขนุนเนี่ยก็จะมีสาร เบต้าแคโรทีนเหมือนกัน ซึ่งสารนี้ให้ประโยชน์เช่นเดียวกับขนุนอ่อน แต่จะออกเป็นสีเขียวนะคะ ไม่ต้องแปลกใจว่าสารเบต้าแคโรทีนนี้ทำไมถึงมีอยู่ในสีแดงหรือสีเขียว เฉดสีของสารเบต้าแคโรทีนเนี่ยมีกว้างมากตั้งแต่เขียวเข้มจนถึงแดงเข้มนะคะ นอกจากนี้มะเขือเทศที่ใช้เป็นส่วนประกอบของตำขนุนเนี่ยยังให้สารที่สำคัญก็คือไลโคปีน สารไลโคปีนนี้เป็นกลุ่มของสาร แคโรทีนอยด์นะคะ ซึ่งเป็นสารกลุ่มใหญ่ ก็จะช่วยออกฤทธิ์ในการป้องกันเซลล์มะเร็งได้ แล้วก็ ดักจับสารพิษ ป้องกัน ทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับ สารต้านอนุมูลอิสระมากขึ้น ส่วนเครื่องแกงที่ใช้เป็นองค์ประกอบของตำขนุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียม หัวหอมค่ะ โดยเฉพาะหัวหอมเนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าสารออร์แกโนซัลเฟอร์ ซึ่งสารนี้จะมีประโยชน์ต่อร่างกายในการกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ที่ใช้ในการทำลายสารพิษในร่างกายนะคะ ต่อไปเราก็จะเข้าสู่คุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งหน่วยบริโภคของตำขนุนว่ามีอะไรบ้างคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งหน่วยบริโภคที่เด่นๆของตำขนุน แน่นอนก็ต้องอยู่ที่ตัวนางเอกก็คือขนุนอ่อนนะคะ ก็จะมีทั้งใยอาหารที่เยอะ แล้วก็สารเบต้าแคโรทีน ดังที่กล่าวไปแล้วว่ามีประโยชน์ในการต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันยับยั้งการทำงานของเซลล์มะเร็งได้ แล้วก็ตัวมะเขือเทศที่มีสารไลโคปีนนะคะที่สำคัญค่ะ สิ่งที่ต้องระวังในการกินตำขนุนก็คือ น้ำมันเจียวจากแคบหมูหรือว่ากากแคบหมูที่เรารับประทานเพิ่มเติมเสริมเข้ามาในเมนูนี้เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีทั้งผักสดเครื่องเคียงหรือว่าแคบหมูเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการรับประทานแคบหมูหรือว่าเจียวกากหมูมากเกินไปจะสามารถเพิ่มปริมาณไขมันหรือคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้เพราะฉะนั้นผู้มีผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขมันในเลือดสูงหรือว่าคอเลสเตอรอลสูงในในเลือดก็ต้องระวังการรับประทานแคบหมูหรือว่าเจียวกากหมูตรงนี้ด้วยนะคะ
ตำขนุนเป็นอาหารเหนือซึ่งส่วนใหญ่นิยมเอาไปรวนในกระทะให้เกิดความหอม ทุกเมนูนี้คือเคล็ดลับและเอกลักษณ์ของคนเหนือโดยเฉพาะค่ะ